สวัสดีครับวันนี้ก็พบผมอีกนะครับวันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวเดือเรื่องเกม Sigma นะครับทุกคน โดนถูกปิดเซิร์ฟแล้วนะครับทุกคนไม่แน่อาจจะปิดถาวรเลยก็ได้หรือว่าอาจจะปิดแบบปรับปรุงก็ได้นะครับทุกคน ผมคิดว่าเขาน่าจะปิดปรับปรุงนะทุกคนเขาน่าจะเอาตัวเกมเกมจริงๆเนี่ยมาโหลดใน Play Store ครับทุกคนถ้ามีข่าวอะไรแจ้งมาเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ฟังกันเลยนะครับก็เลยกดติดตามผมนะครับวันนี้เราก็จะเล่นเกม Free Fire ครับเกม Free Fire มีอัปเดตอะไรเยอะแยะเลยครับทุกคนไปกันเลยครับ เออเกือบสึกไม่ทันนะนี่
ไม่ได้ตั้งไหนเนี่ย
ฮะไม่ตั้งขาเหรอ โอ้ยเจอหนึ่งคนทำอะไรอย่างนั้นน่ะ เราอ่ะ เอ้าตกพื้นไปเลยอ่ะ โอ้ยเสียงดังนะเนี่ย ผมต้องปรับเสียงหน่อยนะคน ตอนนี้ผมต้องซูมไปด้วยเดี๋ยวใครปรับเสียงนะ เดี๋ยวตายคนนึงแหละ ไม่มีใครเลยนะ เฮ้ย ไปไปนะเอ้ยล้ม ไปก็ได้ทุกทีอู้ข้างหลังไง เฮ้ย เอ้ยอย่าชอบฉันอ่ะ
Double kill.
เฮ้ยเอาปืนลงไปแล้วอ่ะ ปรับเสียงก็ได้มันเสียงมันดังมากเลย ได้วันได้ เออเออเออหัวแตก
Kill.
เฮ้ยเออมีดาบเลยฟันฟันฟัน เออเอาปืนไปเลย ตาหลาเลยแต่ไม่เอาไม่ใช่ เปียงด้วย มึนมึนมึนกู ไม่สึกก็มา อุ้ยเจอแล้วผม ฮัลโหล ไปอ่ะ อุ้ยลม ช่วยด้วยให้กันได้ ไปนะไปเรา เออ จะเล่นปืนอะไรก็ดีเนี่ย เออปืนนี้ไม่ได้กันนะ เออไม่ได้สิเกาะ เดี๋ยวช่างมาเถอะนะเราไม่ต้องการเกาะ แล้วใครยิงเนี่ย นั่นไงเจอแล้วสองนาฬิกาห้าสิบศูนย์ศูนย์วินาทีเออ เก็บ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 อุ้ย ใครนั่นนะ อู้ ว้าเพื่อนเรา
First blood.
พันยาพัน ยาเออพันยาไม่ต้องแล้วแหละ
Double kill.
นี่อัปเดตโอ้ปืนสีแดงแดง ใครมาไม่เออจะยิงสักหนึ่งหน้าสองนัด เออเกือบนะ นี่ขนาดไปเหรอเนี่ย โอ้เห็นแล้วก็ได้ที่ดี นี่สวยสวย
Double kill.
ขอปืนหน่อยขอปืน จัดการเลย มีใครนั่นน่ะ เฮ้ย ยายยลุมลุม โอ้ยเมื่อกี้ได้มันบักเลย อยู่ไหนนี่ เฮ้ย รู้เลยอยู่ไหนนี่ เอารัวไปเลยนะเนี่ย แต่รู้เลยเกือบตายเออ เฮ้ยเฮ้ย เออ ตายเลยนี่เออ เออ เออไม่น่าตายเลยอ่ะเออปืนซุปขึ้นมาแล้วนะ ว่าจะหาเงินได้มันหาเงินยากนะ จะไปตายได้เออแอร์เนี่ยนะเดินระเบิดตัวเองกับไอ้โบนะแล้วก็เดินถอยโอ้ไม่น่าเดินถอยเลยอ่ะ ถ้าจะไปเดินไปหลับระเบิดแทนนั่นนะ เดินระเบิดหลับแทนน่าจะดีสุดแล้วแหละแต่ก็โดนยิงอยู่ดี โอ้
พบศัตรูแล้ว
ก็สประตูใช่เลยยังไงประตูยังไงทำนายลงหน้า เอาเลยเพื่อนจัดการเลยฉันไม่เก็บไอ้บอย โอ้ปืนอะไรครับเนี่ยเฮ้ยปืนปืนอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นเลย อุ้ยลองไปแล้วหนึ่งคน ฟังนึงก็ล้อมมันอุ้ยแล้วก็ล้อมแล้วมัน
First blood.
อุ้ยปืนอะไรนะอุ้ยยิงรัวเลย ออกมาเลยช่วยยิง อุ้ยมาดิอุ้ยล้อม สองกับสองเหรอเจ็ดสองลูกชนะ ไม่เล่นนานเลยนะเนี่ยโอ้ฝีมือให้ไปเกี่ยงเลยเพื่อน เออเฮือปากด้วย เอาละอย่างวะนี้ก็ทำไง ฝั่งนู้นก็อยู่กลางกำแพง
Double kill.
อืมเพื่อนเรา ทำไงตรงนี้ โอ้ทัวไปฝั่งนู้นก็มีเกาะเพื่อนเราอ้อมไป ทำไงต่อก็ไม่รู้เพื่อนเราบอกว่ามีระเบิดอยู่เอาเลยเฟนโฮ ฝั่งนู้นก็ตกใจเลยยิงมันหนึ่งที
Double kill.
ไหนปืนไหนอ่ะผมไม่เคยเห็นนะปืนใหม่นี่ ผมต้องพูดกับมันนี่ด้วยนี่ปืนใหม่นี่ผมต้องพูดเสียงนี้ด้วยนี่ ละสไนสไน sniper จะเล็ง sniper เร็วๆหน่อยเปิดประตูหน่อยโอเค เล็งบนบ้านนี่แหละ ไม่ต้องมัน ไม่ต้องเสี่ยงนะ โอ้โหโอ้ ตายเลยเลยเนี่ย อยู่ก็ตายอ่ะ ไม่
First blood.
ช่วยได้สักที เพื่อนเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย ตาย ง่ายมากอ่ะโอ้โห
Thanks.
ต้องมันระวังตัวแล้ววะเนี่ย ไม่พันยานะเอาหลุดในปืนเฉยเลย เพื่อนเราไปช่วยเออ เอออุ้ย อ๋ออ๋อ เอาเพื่อน นายคือบอลนั่นเหรอ เฮ้ยอีกคนหนังอยู่อีกคนหนังอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเพื่อนที่เราล้อมอยู่เนี่ยใครก็ได้ช่วยที เพื่อนออกไป ไม่ เพื่อนออกไปแล้ว เออ
Triple kill.
โอ้เพื่อนอะไรรับน้องเนยเนี่ย